ตรีสวัสดิ์ครับย่าน้อยราตรีสวัสดิ์นะคะอาลีรักๆทุกคน bye bye สวัสดีค่ะ แม่ทิพย์ก็อยู่เชียงใหม่ ดอกหญ้าสวยมากจ้า ไหน เกิดที่อุดรแล้วก็มาทำงานที่ราชบุรี สาวอุดร ใครไปใครมากลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัย พรุ่งนี้เริ่มงานแล้วเพลงโคราชให้ฟังร้องไม่เป็น ใครเคยฟังเพลงโคราชไหม อาลีเคยฟังเพลงโคราชไหม คนเฒ่าอ่ะชอบดู รุ่นพ่อได้เวลาปิดบ้านแล้ว ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้ย่าจ้า รับกำลังใจจากทุกๆคนนะคะพักร้อนแน่ๆเลย <laughs> น้องบัวตองสวัสดีค่ะคุณย่า สวัสดีจ้า น้องบัวตองเจอ เอ ไอ ไหม ทักทายกันนะจ๊ะ สิบดวงตาขอบคุณมากๆ วิทยาเขตสมัครสวัสดีอาลี ใครไปใครมากลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัย พรุ่งนี้เริ่มงานแล้ว สวัสดีจ้าแม่ทิพย์ สวัสดีจ้า กินข้าวยังแม่ทิพย์ เนาะเนาะยายเนาะยายเปิดตาเนาะบัวตองเนาะ บัวตองสวัสดียายยุ้ยแม่ทิพย์ก็สวัสดีจ้าบัวตองชัยคิริน น้องแมว น้องบัวตองชัยคิรินไปแล้วน้องแมวชัยคิรินสลับแล้ว สุชาดาทองย้อยสวัสดีค่ะพี่สาวคนสวยน้องบัวตองไปแค่สารคามยังไปไม่ไอ้นี่เลย ชัยภูมิขอนแก่นเอออันนี้ไปอยู่ใกล้ๆก็ไปหาตามตามคอมเมนต์ของเพื่อน ของเพื่อนๆแล้วก็ไป ไปกดเพื่อนอีกห้องวันนี้ เมฆครึมๆแต่ไม่ตกอาลีแถมบนกลางสวัสดีครับคุณสุชาดาเป็นบัตรสีบันเย็น อาลีแถมบนกลางสวัสดีครับพ่อออสแม่ทิพย์ก็สวัสดีจ้าธนัชพรอาหลังรักนะโอ้ยสวัสดีสุชาดาทองย้อยน้องสาวใต้ของเราจะแวะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณจ้า คุณย่าผาเพิงก็สวัสดีน้องแมว น้องบัวตองชัยกิรินไปแล้วน้องแมวชัยกิรินสลับแล้ว สุชาดาทองย้อยสวัสดีค่ะพี่สาวคนสวยน้องบัวตองหรือสองทุ่มครึ่ง อย่าแว่นเปลี่ยนเวลาเหรอธนชพร ไม่ได้ไปทักทายยายแว่นเลย เนาะเนาะยายเนาะยายเปิดตาเนาะบัวตองเนาะ บัวตองสวัสดียายยุ้ยแม่ทิพย์ก็สวัสดีจ้าบัวตองชัยกิริน สด อาลีแถมพลกังสวัสดีครับยายแต๋วยายแต๋วยกมือใช้ไฟแม่ทิพย์ก็สวัสดีครับ เนาะเนาะยายเนาะยายเปิดตาเนาะบัวตองเนาะ บัวตองสวัสดียายยุ้ยแม่ทิพย์ก็สวัสดีจ้าบัวตองชัยกิริน น้องแต๋วกินข้าวหรือยัง น้องแต๋วกินข้าวดีจ้า ช่วงนี้ เอ ไอ ดันเพื่อนใหม่ๆมาเยอะเลยอ่ะ ไอ ธนชพรเรืองสมบัติสวัสดีจ้าอาหลังรักนะพ่อออดก็เอ่อบ่ต้องใช้กิริดักนะทักนะยุ้ยสุพนามของเรา เมื่อยไหมยายเมื่อยไหมยายน้องแมวพลพนาสวัสดีจ้ายายยุ้ยอาลีแถมบนกังดีเด้อยาย ไปหวานข้าวหวานทีหวานหางให้เขาอยู่ แต่ได้หวานไม่กี่ถังหรอกค่ะ เยอะมากๆ เยอะมากจนจนเพื่อนเราหายไป ดอกเล็บมือนางย่ามันออกดอกเต็มอีกแล้วแต่สีมันไม่สดเหมือนตอน ช่วงแรก ช่วงนี้สีมันจะออกขาวๆชมพู ช่วงที่แล้วสีมันจะออกเป็น พอออดอลังรักนะสวัสดีครับ วันนี้มีสองหนุ่มหนุ่มๆบ้านเราหาย เมื่อยกันบ่น้อ ปตองก็สวัสดีค่ะพี่อาลี ไอพิมพ์ทองของเราขอบคุณที่แวะมาทักทายนะจ๊ะน้องแต๋วมายุรีสวัสดีจ้าวิทยาเขตสมาร์ท น้องแต๋วมายุขอบคุณทุกๆกำลังใจบายบายฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับย่าน้อยราตรีสวัสดิ์นะคะอาลีรักๆทุกคนบายบายสวัสดีค่ะ จับไม้จับมือไปด้วยกันจ้า เป็นกำลังใจให้กันและกัน
เย้ยนะครับนะรักนะไปไปไปนะครับนะ
สวัสดีจ้า
รักนะไปไปไป
เสียงปอดเจลเจลลืมปิดเสียง อุบลราชธานีจ้าใช่ อ๋อน้องแต๋วอยู่อุบลขึ้นหรือเปล่าเข้ายาก ช่วงนี้ อืมสวัสดีอลังสวัสดีครับย่าครับสวัสดีจับไม้จับมือส่งกำลังใจให้กันและกันตอนนี้ทุกคนต้องการกำลังใจเพราะทุกคนนั่งรอ เอ ไอ อยู่ริมฝั่ง ครับธนชพรเรืองสมบัติสุธาสุชาดาทองย้อยสวัสดีค่ะ น้องสาวใต้เออ เกิดที่อุดรแล้วก็มาทำงานที่ราชบุรี สาวอุดรคุณได้พิมพ์ทองอาลีแถมพลกลางสวัสดีครับครัวคุณอีทสวัสดีครับ อยากปิดบ้านแล้วนะทุกคนจะได้ไปพักผ่อนกันอาลีแถม ไล่หาเพื่อนเจ้าของไม่เจอ หลังรักนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ส่วนย่าก็เป็น แม่แม่วงทิพย์ของเราทักทายคุณจุ๋มจ้าคุณจุ๋มไล่พิมพ์ทอง ของเราสวัสดีทักทายกันนะคะ ลง คลิปยาวลงภาพนิ่งลงไปเลย น้องแม่คลิปเนาะอนุกเนื้อ อนุกเนื้อ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ อยากขอปิดบ้านนะทุกคนทุกคนจะได้ไปพักผ่อนก็ไปให้กำลังใจเพื่อนๆน้องแต๋วกันไหนล่ะ น้องแต๋วอยู่ไหนอยู่นู่น ช่องเม็กใช่ไหม ใช่ไหม น้องบัวตองคนที่ไหน น้องบัวตองไปอยู่ราชบุรีใช่ไหม ราชลี เสร็จสิ้น อ่ะหลังรักนะทักทายจ้า ทักทายกันไปไปเที่ยวไหนกันบ้างวันนี้วันหยุดวันนี้วันหยุด น้องน้องแต๋ว ก็จะได้พักผ่อนไวหรือแล้วจะไปท่องลาตรี ย่าว่าอันหลังมากกว่า ช่องเม็กอุบลราชธานี อีสานตอนบนได้เชียงใหม่เชียงราย อะไรลำพูน อุดรครับเออนี่พอโอเคโอเคได้ เดี๋ยวยายเหลือไม่กี่นาทีแล้ว เปิดตาเปิดทีหนึ่ง น้องแต๋วก็สุชาดา ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่แวะมาทักทายย่า ขอบคุณน้องจุ๋มน้องจุ๋มไล่พิมพ์ดองก็ เอ่อพ่อออสสิทธิพร ศาลเจ้าพ่อออส ศาลเจ้าพ่อโอ้ยสวัสดีสุชาดาทองย้อยน้องสาวใต้ของเราจะแวะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณจ้า คุณย่าผาเพิงก็สวัสดี มีแต่เพื่อนคนใหม่ๆเยอะ ทุกคนเหมือนย่าไหม เปิดใจ รักรักจ้ารักรักรักทุกคนเลย น้องบัวตองของเรา น้องแต่วันหยุดไม่ได้หยุดจ้า เนาะ วันหยุดไม่ได้หยุดอาลีแถมพลกลางธนชพรเรืองสมบัติสวัสดีครับน้องธนชพร สวัสดีทักทาย แถมพลกลางจุ่มไล่พิมพ์ทองน้องจุ่มมาแล้ว สวัสดีจ้าย่าน้อยสวัสดีจ้าน้องจุ่มไล่เมื่อยกันบ่น้อ บัวตองก็สวัสดีค่ะพี่อาลี พี่สาวหวานไว้ บัวตองชัยคีรินสวัสดีค่ะแม่ที ไม่จูงมือยายมาด้วยอ่ะ ยายมาช่วย